เส้นทางก่อนเดบิวต์ในเดือนมีนาคม 2021 เธอเคยเป็นสมาชิกวง Cover Dance ชื่อ Les Rose มาก่อน ชิกิต้าออดิชั่นเข้าค่าย YG ด้วยเพลง In the Name of Love เธอใช้เวลาฝึกเพียงแค่ 21 เดือน ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่สั้นที่สุดในบรรดาสมาชิกที่ใช้เวลาฝึกสั้นที่สุดในวง และเมื่อเทียบกับศิลปิน YG คนอื่นๆ ที่มักฝึกนาน 5-6 ปี รวมถึงเป็นคนสุดท้ายที่ได้เข้าร่วมโปรเจกต์ Baby Monster ชิกิต้าหรือชื่อจริง นิรชา พรเดชา พิพัฒน์มีภูมิลำเนาจากประเทศไทย นอกจากความสามารถด้านการแสดงแล้ว เธอยังเป็นนักเทควันโดสายดำอีกด้วย ความสามารถและสิ่งที่ชอบ พูดได้หลายภาษาทั้งภาษาอังกฤษและภาษาเกาหลี ชอบสะสมตุ๊กตาสำหรับตกแต่งห้องนอน อาหารโปรดคือไข่นกกระทาลมควัน และส้มแมนดาริน ในฐานะสมาชิกที่อายุน้อย เธอเป็นมักเน่ที่สุดของวง Baby Monster เธอแสดงให้เห็นถึงความสามารถที่สูงมาก และโดดเด่นเกินอายุด้วยวัยเพียงแค่ 15 ปี และพี่ชายของเธอคือคอปเปอร์ก็อยู่ในวงการบันเทิงเช่นกัน ในฐานะสมาชิกวงบอยกรุ๊ปไทย BUH